ข่าวใหญ่ของวงการรถยนต์ Honda Nissan เจรจาควบรวมกิจการ สู้ศึกรถยนต์ไฟฟ้าจากจีน พร้อมดึงมิตซูบิชิเข้าร่วมเสริมทัพ เมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2024 ที่ผ่านมา สำนักข่าวญี่ปุ่นอย่างนิเคอิเอเชีย มีการรายงานข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับอุตสาหกรรมยานยนต์ในฝั่งของญี่ปุ่นว่า Honda Motor และ Nissan Motor สองค่ายยานยนต์ยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นกำลังเจรจาควบรวมกิจการครั้งใหญ่เพื่อจัดตั้งบริษัทโฮลดิ้ง สำหรับแผนควบรวมกิจการนั้นถูกวางแนวทางมาหลายเดือนแล้ว หากยังพอจำกันได้เมื่อช่วงกลางเดือนเมษายน 2024 เราได้เคยรายงานไปครั้งหนึ่งแล้วว่าทั้ง Honda และ Nissan ทั้งสองค่ายได้แถลงข่าวยืนยันว่าจะร่วมมือกันสำหรับการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าและเทคโนโลยีอัจฉริยะทางด้านยานยนต์เพื่อรวบรวมทรัพยากรในภาครถยนต์ไฟฟ้าสำหรับการพัฒนาเพื่อแข่งขันกับคู่แข่งรายอื่น จากนั้นเมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคม 2024 ที่เพิ่งผ่านมามีข้อมูลว่า Nissan กำลังอยู่ในขั้นวิกฤตด้านการเงินเนื่องจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงคนหนึ่งภายในกล่าวว่าเรามีเวลา 12-14 เดือนในการเอาชีวิตรอด รวมไปถึงการเปิดเผยข้อมูลจากแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับเรโนเปิดเผยว่าเรโนพร้อมขายหุ้นของ Nissan บางส่วนให้กับ Honda ซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในการปรับโครงสร้างพันธมิตรโดยมองว่าความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งขึ้นระหว่าง Nissan และ Honda จะเป็นผลดีต่อเรโน สำหรับ Nissan นั้นนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดสภาวะวิกฤตด้านการเงินเนื่องจากในปี 1999 ทางค่ายเกือบจะล้มละลายครั้งใหญ่แต่ด้วยการยื่นมือเข้าช่วยจากเรโนทำให้ค่ายรอดพ้นวิกฤตในครั้งนั้นมาได้ ในปี 1999 เรโนได้เข้าซื้อหุ้นของ Nissan ในสัดส่วน 36.8% ทำให้กลายเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่และมีอำนาจในการตัดสินใจใน Nissan ด้วยการมีอำนาจในการตัดสินใจเรโนตัดสินใจส่งคาร์ลอส กอนผู้บริหารมือดีเข้ามาเป็น CEO ของ Nissan เพื่อดำเนินการปรับโครงสร้างองค์กรครั้งใหญ่ลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน คาร์ลอส กอนเข้ารับตำแหน่ง CEO ของ Nissan ในช่วงบริษัทที่กำลังประสบวิกฤตขาดทุนอย่างหนัก มีการประกาศแผนฟื้นฟูกิจการ Nissan Revival Plan ซึ่งเน้นการลดต้นทุนปิดโรงงานลดจำนวนพนักงานและปรับปรุงประสิทธิภาพในการผลิต ด้วยเวลาเพียง1ปีคาร์ลอส กอนสามารถพลิกฟื้น Nissan ให้กลับมามีกำไรได้อีกครั้งสร้างความประหลาดใจให้กับวงการธุรกิจทั่วโลกในขณะนั้น ในปี 2010 คาร์ลอส กอนเป็นหนึ่งในผู้บริหารคนแรกๆในวงการยานยนต์ที่เล็งเห็นถึงศักยภาพของรถยนต์ไฟฟ้าทำให้เกิดการผลักดันด้านการพัฒนาจน Nissan เป็นค่ายแรกของโลกที่สามารถผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ออกสู่ตลาดมวลชนได้ภายใต้ชื่อ Nissan Leaf ในปี 2010 ทว่าในปี 2018 คาร์ลอส กอนถูกจับกุมในประเทศญี่ปุ่นในข้อหาทุจริตทางด้านการเงินก่อนจะหลบหนีจากญี่ปุ่นในปี 2019 และนอกจากการเจรจาของ Honda และ Nissan แล้ว Mitsubishi Motors ยังเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ถูกเล็งให้เข้าร่วมด้วยเนื่องจาก Nissan นั้นเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ใน Mitsubishi ด้วยสัดส่วนหุ้น 24% และหลังจากที่มีข่าวของทั้งสองค่ายกำลังเจรจาเพื่อควบรวมกิจการ ส่งผลให้หุ้นของ Nissan นั้นทะยานขึ้น 22% ขณะที่หุ้นของ Honda นั้นปรับลง 1.2% เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 18 ธันวาคม 2024 สำหรับการควบรวมกิจการในครั้งนี้จะสร้างพันธมิตรที่มีความสามารถในการแข่งขันที่มากขึ้น และหากมิตซูบิชิเข้าร่วมด้วยก็จะเป็นการเสริมฐานความแข็งแกร่งขึ้นไปอีกขั้น เพื่อให้สามารถแข่งขันกับค่ายรถยนต์รายใหญ่ของโลกอย่าง Toyota Motor และกลุ่ม Volkswagen รวมไปถึงกลุ่มคู่แข่งที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าอย่าง BYD และ Tesla ปัจจุบัน Nissan นั้นมีรถยนต์ไฟฟ้าที่ทำตลาดอยู่แล้วก็คือ Nissan Leaf และ Nissan Ariya ที่ทำตลาดในบางประเทศ ขณะที่ Honda นั้นมี Honda Prologue EV ที่ทำตลาดในสหรัฐอเมริกา และมีอีกหลายรุ่นที่เริ่มทำตลาดแล้วในประเทศจีน แน่นอนว่าหากมีการควบรวมกิจการจริง นี่จะกลายเป็นกลุ่มยานยนต์ที่ใหญ่ที่สุดของโลกอีกหนึ่งกลุ่ม ซึ่งคาดว่าทุกฝ่ายจะได้ผลประโยชน์จากการแชร์เทคโนโลยีที่โดดเด่นร่วมกัน อย่างไรก็ตามข้อมูลอย่างเป็นทางการจะเป็นอย่างไร เราจะติดตามและนำมารายงานให้ได้ทราบกันอีกครั้งครับ